ประสิทธิภาพ 3 เพื่อพัฒนาให้นักเรียนสามารถออกเขียนได้คิดเลขเป็นตามศักยภาพของแต่ละบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เข้าอบรมประกอบด้วย ท่านผู้บริหารครู นักศึกษานิเทศจำนวน 90 คน
การประชุมในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้ท่านผู้บริหาร ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเชื่อมโยง การจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น โดยการวิเคราะห์แต่ละตัวชี้วัด ซึ่งจะนำไปสู่การออกแบบเครื่องมือที่สามารถวัดความรู้และทักษะนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นการประชุมในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้ท่านผู้บริหาร ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเชื่อมโยง การจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็น โดยการวิเคราะห์แต่ละตัวชี้วัด ซึ่งจะนำไปสู่การออกแบบเครื่องมือที่สามารถวัดความรู้และทักษะนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้น
ของสพทที่เราเรียกว่า Quick Policy คือ10ตัวหลักนะครับ10ตัวหลักที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานเมื่อวันพุธเราก็เห็นว่า มีโรงเรียนมี
แล้วก็คณะครูผู้มากด้วยความสามารถทุกท่านนะคะกลุ่มไหนยังไม่เรียบร้อยถามว่าแผนการจีบแผนการสอนต้องเตรียมอะไรบ้างต้องเตรียมสื่อการจีบไหมต้องมั่นใจแล้วก็เป็นไปตามลำดับขั้นนะคะเพื่อไปสู่จุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์มีทิศทางการสอนและที่สำคัญก็คือสอนตรงตามหลักสูตรซึ่งตัว
ต่อรองได้นะ 5ตัวชี้วัดตัวชี้วัด มันก็เลยทำให้เด็กคล่อง เด็กมันคล่องอ่ะ มันได้ไม่ครบ พอไปเจอบางเรื่อง มันไม่อยู่ในหัวเลย